โรโจโจสวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้อยู่ในช่วงของข่าว ไม่มีจะลงนะฮะก็ เนี่ยฮะเรามีน้ำแข็งครับซื้อมาจากข้างบ้านครับ ไม่น่าจะสะอาดครับดูจากข่าวแล้วที่เขาบอกว่ามีคลัสเตอร์โรงน้ำแข็งนะฮะซื้อมาจากร้านชำแถวแถวบ้านเนี่ยมันก็น่าจะมีโอกาสนะครับที่จะมีเชื้อโควิดปนเปื้อนหรือเปล่าฮะนี่ฮะจัดแอลกอฮอล์ฉีดน้ำแข็งก่อนทานครับนี่ฮะเป็นการป้องกันเชื้อโควิดนะฮะฉีดเข้าไปเลยครับ ฉีดเยอะๆฮะฉีดใส่กล้องเลยครับ นะฮะก็หลังจากฉีดเสร็จนะครับ ก็เอามา ใส่ภาชนะสักหน่อยนะครับ เพื่อทำการ ฆ่าเชื้อในขั้นตอนต่อไปนะฮะเราเป็นคนสะอาดอยู่แล้วครับเรื่องแบบนี้นี่ห้ามละเลยเป็นอันขาดนะจุดเตาครับจุดครับ ไฟแรงดีมากฮะเอาน้ำแข็งที่ฉีดแอลกอฮอล์มาตั้งไฟครับ โอ้โหคิดไปได้นะครับ เนี่ยฮะ ตั้งไฟครับตั้งไฟให้ร้อนนะครับเพื่อฆ่าเชื้อครับเพราะโควิดเนี่ยมันไม่ถูกกับ ความร้อนอุณหภูมิสูงๆนะครับบิดเต็มข้อครับ ไม่แน่ใจนะฮะว่าจะติดเชื้อโควิดหรือจะติดเชื้อโรคจากแบคทีเรียก่อนฮะสภาพของ ครัวเนี่ยช่างโสโครกโสมมดีเหลือเกินนะฮะก็อย่าถือสากันนะครับแหม นี่ฮะตั้งเตาไปครับ ตั้งให้เดือดเลยนะฮะเพื่อป้องกันเชื้อโควิดเล็ดลอดครับมันอาจจะเล็ดลอดเข้ามาแบบ หลงนะฮะหลบไม่ยอมโดนความร้อนทั้งหมดครับน้ำแข็งที่เราซื้อมาเนี่ยต้องเอามาต้มนะครับ เพื่อฆ่าเชื้อโควิดนะครับ และขั้นตอนต่อไปทำอะไรครับ มีการใส่ซอสครับใส่หาแม่มึงเหรอ หนักหนักแล้วครับ ก็เพื่อเพิ่มสีสันนะฮะให้มีความน่าทานยิ่งขึ้นนะครับ ก็ทั้งหมดเนี่ยฮะเป็นคลิปที่มันไร้สาระนะฮะแต่ว่าก็มีข้อมูล จากกรมอนามัยมาฝากกันทุกคนนะฮะ เขาบอกว่าการติดเชื้อโควิดจากน้ำแข็งปนเปื้อนเนี่ย ก็มีโอกาสนะครับแต่ ถ้าปนเปื้อนในแก้วน้ำไปซื้อชาเขียวชานม อะไรอย่างเงี้ยฮะพอกลืนลงไปเนี่ยลงไปสู่กระเพาะเราเนี่ย เรามีน้ำย่อยฆ่าเชื้อครับโอกาสติดเชื้อโควิดจากการดื่มเนี่ยน้อยมากนะครับ ก็สรุปง่ายๆนะฮะการดื่มน้ำแข็งข้างทางไม่ว่าจะเป็นชานมชาเขียวกาแฟหรือว่าน้ำตามร้านอาหารตามสั่งเนี่ย น้ำแข็งที่เราดื่มเข้าไปเนี่ยมีโอกาสที่จะติดเชื้อยากมากนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังก็คือการที่เอามือไปจับน้ำแข็งนั่นแหละฮะ ถ้าเอามือไปจับน้ำแข็งที่มีเชื้อปนเปื้อนเชื้อโควิดเนี่ย แล้วเราเอามาขยี้ตาหรือเอามาเข้าปากโดยตรงเนี่ย อันนั้นเนี่ยมีโอกาสติดเชื้อสูงมากกว่าการกลืนลงไปนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะกรมอนามัยเขาก็แนะนำว่าหากต้องการจะซื้อน้ำแข็งก้อนจริงๆเนี่ยฮะควรจะซื้อจากแบรนด์ที่มีสัญลักษณ์ GMP ยืนยันความสะอาดปลอดภัยนะครับ จะได้มั่นใจในการซื้อหามารับประทานกันมากกว่าเดิมนะครับ ช่วงนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังตัวกันสักหน่อยนะฮะแต่ก็ไม่ต้องถึงขั้นตื่นตระหนกนะครับ ดูแลความปลอดภัยตัวเองกันด้วยนะครับ ยืนยันอีกครั้งนะครับว่าการฉีดแอลกอฮอล์หรือว่าเอาน้ำแข็งไปต้ม มันไม่ได้ผลครับเป็นคลิปเกรียนไร้สาระที่เราเอามาในช่วงของข่าวไม่มีจะลงกันก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องวิกเตอร์วิกเตอร์ข่าวอะไรเร็วแรงทะลุนรกด้วยครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
คุณที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับ ข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชมทุกวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนะครับ